นี่ครับข้าวที่ใช้โสมแดงครับผม สุดยอดนะครับ วันนี้ไม่ได้นำขวดเปล่าของโสมแดงมาครับ นี่ พี่น้องก็มาช่วยเกี่ยวหลายคนเหมือนกันครับ นี่ครับข้าวหวานที่เคยถ่ายทำไปคลิปที่แล้ว นี่คณะคันเดิมครับผม นี่เป็นฝั่งที่ไม่ได้ใช้โสมแดงครับดูต่อฟางครับ นี่ครับฝั่งไม่ได้ใช้โสมแดง นี่ครับนาของผมนครพุทธิสารครับที่เคยถ่ายทำไป โสมแดงครับการใช้น้ำยี่สิบห้าลิตรก็ใช้แค่ฝาในของโสมแดงครับไม่ได้ใช้เยอะเลย สมน้ำ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าลิตรฉีดพ่นตอนเช้า ก่อน สามโมงครับ นี่ครับ มีพี่น้องมาช่วยเกี่ยวหลายคนเหมือนกันครับ สวยงามมากครับท่าน ไม่มีล้มครับ ขนาดผมสูงร้อยเจ็ดสิบ นี่ครับ กระปุกหนึ่ง ฉีดได้ สองถึงสามครั้งครับถ้านาประมาณสิบไร่ ลดต้นทุนเพิ่มพูนผลผลิต ไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมครับผม นี่คือผลงานของโสมแดงที่อำเภอบ้านม่วง ครับผม สุดยอดไหมครับ ขอบคุณครับผมขอจบแค่นี้สำหรับ